สวัสดีครับอยู่กับเจครับ แล้วก็ช่องเจ Channel วันนี้เรามาอยู่กับ มีสาระหรือไม่มีสาระ คุณผู้ชมโปรดทราบนะครับ มีความบันเทิงมายังไง สวัสดีครับ ผมชื่อจามครับ ฝากกดติดตามให้ช่องเจ Channel ด้วยนะครับ ด้วยความน่ารักของคุณดำ นี่น้องสุนัข นู่นมานู่นแล้วงอนละ เอ้ย เอ้ยแป๊บเดียวก็ไม่ได้ งอนซะละ นู่นนู่นไปนู่นแล้ว เช็คลมยางรถ เราจะไปหาเพื่อนกันดีกว่า แสดงความยินดีซื้อออกมือถือใหม่ แต่ว่าขาย รหัส รหัส เอาไว้บอกว่าเป็นรหัสเกมมาแหละ เป็นรหัส Free Fire แต่ว่ารหัส Free Fire แล้วก็เป็นรหัสช่อง YouTube เป็นรหัส พวกตู้ทวงดีด้วย ซึ่งช่อง YouTube ก็ไปด้วยกันหมด ขายก็ไปขายสามร้อยกว่าบาท เราก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่ นี่ก็ต้องมาเริ่มต้นการทำคลิปใหม่หมดเลย เพราะว่าผมลืมอะไรอย่าง ลืมไปดีกว่า เพื่อนผมต้องการ กล้อง action camera เราต้องไปเอากล้อง action camera มาก่อน โอเคครับเรา เอากล้องมาแล้ว คือใส่ถุงมาแบบนี้เลย ไม่เป็นไรหรอกใส่ไป มันจะได้ห้อยในแฮนด์รถ แล้วก็เติมลมยางด้วยในยางแบนมากๆ ไม่ต้องตามมา เอาสิครับ โอ้ข้าวก็สวยเลยครับคือว่าพายุเข้าแล้วก็ล้ม แค่นั้นเอง ก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรขึ้น เดี๋ยวเราจะตัดภาพไป ไป อะไรนะ ถนนกันเลย โอเค เราตัดภาพไปที่ถนนกันนะครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ เราก็มาอยู่ตรงถนนใหญ่นะครับ ซึ่ง ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้านของ บ้านหนองบัวนะครับ บ้านหนองบัว อันนี้จะอยู่ในโซนหมู่หนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ หมู่หนึ่ง และถ้าหมู่หนึ่งก็ถัดไปนี่ก็จะเป็นหมู่ หมู่สิบ หมู่สอง หมู่สิบเอ็ด หมู่สาม หมู่สี่ ซึ่งก็ อันนี้เราจะไปหมู่สามนะครับ หมู่สามก็นู้นตลาดไซ ถามว่าไกลไหมมันก็ กิโลสองเกือบสองกิโลกว่า แต่ว่า เราจะไปเติมลมกันก่อน นะครับ ถ้าไม่เติมลมก็ ผมว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสุดก็เหนื่อยตายเลยอะ เพราะรถมันยางไปแล้วมันไม่ค่อยออก ต้อง อยากแข็งไว้ เออ แล้วก็ ปกติ ผมเป็นคนที่อยู่ใน สถานธรรมพิสถานธรรมเป็นเหมือนของของพุทธเราเลย ก็เป็นสถานธรรมก็ แม่คุณเจ้าแม่กวนอิมพระพุทธเจ้าก็ เชิญชวนทุกคน มารับธรรมะได้ที่บ้านหนองบัว หมู่ที่หนึ่งตำบลหนองบัวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ มารับได้ผมชวนทุกคนเพราะว่า หนึ่งเดือนมีชั้นเรียนประมาณ เดือนหนึ่งมีชั้นเรียนหนึ่งครั้ง ปีหนึ่งมีประชุมใหญ่สองวัน หนึ่งปีนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็มีโซนอู้ช้างช้างช้าง ช้างช้าง พิษณุโลกนี้ก็มี ไทยหยาง โคราชนี่ก็มี แล้วตัดภาพไป ตอนที่เราไปเติมลม ครับขณะนี้เป็นเวลา เที่ยงหกนาทีนะครับ เที่ยงหกนาทีก็ ตัวเจ็ดแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องรีบ เดินทางไปหาเพื่อนครับ ต้องรีบแล้วล่ะ ไม่รีบไม่ได้ เพราะอากาศมันร้อน สุด เติมลมยางรถมาเมื่อกี้เนี่ย ก็ไปได้ครับปั่นไป เท่ากับวันนี้ไม่ออกกำลังกาย เออ เออ เหนื่อย เหนื่อยจริง บอกเลยว่า เหนื่อยมาก โอ้โอ้ เมืองไทยคือชื่อในการทำความเร็ว ไม่ว่าจะชุมชน บอกว่าอย่าขับเร็วก็ยังพากันขับเร็ว โอเคลด speed ลงอ่ะ เอ้า ก็ speed เพิ่มอยู่นั่นละ รถมี speed เท่าไหร่ก็ เออเหยียบกันเข้าไป เออใช่นะ นี่แหละครับ จึงเป็นเหตุให้อุบัติเหตุมันมีบ่อยครั้ง เนื่องจากเราไม่เคารพกฎจราจร อย่าขับเร็วก็ขับเร็ว รถฉันเร็วได้เท่าไหร่ฉันจะเร็วเท่านั้นล่ะ นี่ คนไทย แต่ก็ไม่ได้ว่าใครนะ ทุกคนก็เป็นผมก็เป็น เพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่ว่าคนอื่นผมก็เป็น บางทีผมก็ขับรถเร็ว เวสอะ ทำไมอ่ะ ครับ บางทีผมก็ขับเร็วขับเร็วเลยนะผมขับมอเตอร์ไซค์ บางทีผมตอนช่วงออกนี่ผมช่วงผมออกเร็วแต่พอ speed ผมก็จะลด speed ลงหน่อย ใช่ เออ ก็ถึงว่าเพื่อนแล้วอีกไม่กี่พันเมตร เท่ากับห้าร้อยเก้าร้อยเมตร พันสองร้อยเมตร ใช่ไหม ไม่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  ผิดผิดไม่ได้ ไม่รู้ว่ากี่โลกี่ เพราะว่ามันก็จะประมาณ เกินกิโลไหมวะไม่ไม่เข้าใจ อันนี้คือ วัดระยะไม่ได้ คือผมวัดระยะไม่ได้ ผมไม่รู้ใครรู้ แต่มันก็ไกล หัวใจนักปั่น ใครขยันปั่นก็มา มาปั่นได้นะมาปั่นเลย นี่เพื่อนบ้านผมอีกทีเป็นเพื่อนของไม่ใช่เป็นบ้านของเพื่อนผมดิ เพื่อนบ้านผมอะไรวะ พูดอะไรเนี่ย คือนายอยากขับเร็วหลาย นี่ยิ่งเป็นถนนสองเลนแบบนี้นี่ยิ่งพากันขับรถเอออะไรมีป้ายเตือนแล้วนะ อันนี้คือมีป้ายเตือนนะโปรดลดความเร็วทางโค้งนะข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโปรดใช้ความระมัดระวัง เออบางคันเขาก็ชะลอกันแต่บางคันก็ไปเร็ว ก็แล้วแต่เขาเนาะ เกิดอะไรขึ้นเขาจะได้รู้สึก แต่ว่าตอนนี้เหนื่อยมากจ้ะ เหนื่อยไกลมาก โอ้ ก็ใช้ขึ้นมาได้ มาส่งเพื่อนนะครับใกล้ถึงแล้ว ตัวเองไม่ค่อยได้ใช้หรอก ใช้แต่โทรศัพท์มือถือถ่าย อยากอยากรีบเรียนให้จบจังทำใบขับขี่ ออกรถออกนู่นออกนี่เป็นของตัวเอง อยาก จะได้ไม่ต้องมาปั่นจักรยานมันเหนื่อย แล้วก็ปั่นจักรยานก็ดีครับออกกำลังกาย แต่มันเหนื่อย หัวใจนักปั่น คนมาแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โห ไอ้โหนิดเดียวเฉียวผม โอ้โหเมือง เดี๋ยวเขาขับยังไงของเขาวะ โอ้ย เอา เอาไป เดี๋ยวจะมาบีบแต่อีก ดีแล้วไม่เฉียวผมเมื่อกี้ อะไรของเขาวะนี่ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมลืมลืม แล้วตัวเองไม่มีเบรก ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ หามาไปยังมาไปยังเจ๊เสียไปหาเนี่ยละ เออ เพื่อนไปทำงานกลุ่มอยู่ มาโถ นี่ ผมเพิ่งแกะฟิล์มนาฬิกาผมออกไป เป็นค่อยๆเดี๋ยวผมจะไปติดฟิล์มนาฬิกาอยู่ มันแกะออก สมาร์ทวอทช์ เอ หนึ่ง ดี แซด ศูนย์เก้า เพื่อนขอซื้อ ขายไปครับ อันไหนที่ เราพอขายได้ก็ขายไป feel มันแตกต่างจาก เสริมวิทย์ไหม โรงเรียนถ้าเกิดเป็นการเสริมวิทย์มันแตกต่างกันไหม เฮ้ยแต่ก็เป็นโรงเรียนมัธยมศรีปทุมก็ดีนะ เสริมวิทย์ก็ดี ทุกโรงเรียนดีหมดครับ ขอแต่เราตั้งใจเรียน เราเจอตัวแล้ว ใช่ไหม ไม่น่าใช่ อ่า คุณผู้ชมครับ ถึงคลิปนี้จะทำนานหน่อยแต่ไม่เป็นไร ผมก็ต้องอยากทำเพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูอ้าวเฮ้ย เฮ้ย ก็เป็นยังไงวะ อ้าวชิบหายแล้วเข้าทางดีๆมีไม่ไปมาเข้าทำไมทางนี้วะเนี่ย โธ่ ปกติศรีปทุมเข้าทางตรงนี้ได้ทางได้ ไม่เป็นไร ในเมื่อที่เราไม่รู้จักเข้าไป ไปชักมันปีนรั้วไปได้ปะเนี่ย เออ น่าปีนจริงๆนะ อ่าคุณผู้ชมครับวันนี้ตอนนี้ก็เจมาอยู่ภายในโรงเรียน ศรีปทุมพิทยาคมแล้วนะครับ โอ้ยปากแห้งไหม <laughs> ปากแห้งไหม ก็ ตอนนี้ก็ มาอยู่ภายในโรงเรียนนะครับก็ ไม่มีอะไรมากก็ โอ้สวยนะ ออกมาที่สวยนะสวย เสริมวิทย์นี่ก็ใหญ่ศรีปทุมก็ใหญ่ครับ แต่ว่าศรีปทุมนี้ เสริมวิทย์นี่อาคารเยอะเลยนะครับก็เดินเนี่ยใคร ใครที่เรียนเสริมวิทย์ก็ต้องมีใจรักการเดินนะครับใครที่ ไม่สอบเข้าห้องสเต็มหรือว่าไม่ได้สอบเข้าห้องสเต็มเนี่ยถ้าใครสอบเข้าห้องสเต็มติดในทางแอร์ไม่ต้องเดินบางวิชาต้องเดินแต่ใครที่ สอบเข้าเสริมวิทย์แต่เรียนห้องธรรมดา นะ คุณรับรอง เหนื่อยมากแต่ รู้ไหมอะไร ศรีปทุมนี้ถึง จะเดินเรียนแต่อาคารเขาอยู่ใกล้กันแล้วก็ อาคารนี้ไม่ห่างกันเยอะ มากเกินไปอาคารนี้คือ คือแบบว่าคุณเดินได้ตลอดเวลาไม่มีไม่ไม่ไม่เหนื่อยเลยอะแต่ ก็มันแล้วแต่คนชอบ ชอบสถานแห่งไหนก็เรียนที่นั่นคุณชอบที่ไหนชอบศรีปทุมเรียนศรีปทุมชอบเสริมวิทย์เรียนเสริมวิทย์ชอบสิรินธรเรียนสิรินธรนะครับแต่ว่าคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ